ようこそ。
บ่อยไหมที่คุณต้องหาร้านบริการเติมเกมที่มีคุณภาพ ไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไปทีวี jeddoo ขอเสนอ Clever Pay บริการเติมเกมที่มีผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน เติมเกม Valorant ใช้แค่เพียง Riot ID ก็เติมได้ ได้ทั้งส่วนลดได้ทั้ง Clever Coin ทุกๆ 100 บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณใช้โค้ดที่อยู่ใต้คลิปก็ลดเพิ่มอีกทันที และยังมีบริการอีกหลากหลายเกม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay
Spike down B.
Have a kit.
One enemy remaining.
Right here.
ผม
We could have ruled this world together.
มีไหม
มีขวา
เฮ้ยลูกสองป่าวะ
มันใช้ไม่ครบอะ
Have one of these.
ระเบิดก่อน
ไอ้ยา
เฮ้ยลืมสโมก
Blocking sight.
Feeling safe.
ระเบิด
Dropping smoke.
เอา
เอ้า เพื่อน
Planted the spike.
เฮ้ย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 
โอ้ยเอ้า เฮ้ยออกมาแล้ว
Last player standing. One enemy remaining.
มาแล้วเดี๋ยวเอาฮิว โอ้ยระยะไกลมาไม่แดก
Ultimate is
My ult is ready.
I go first go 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 go
here.
Back like I never left.
ไม่เห็นเลย มีให้ไหมตอนนี้
Drop in a smoke.
Back side back side
Last player standing. One enemy remaining.
I gotcha.
โอ้โหออฟ
My turn. Dropping smoke.
แม่งไม่ตาย
Reloading. Reloading.
สกายโรสปี
เพื่อนไม่มีอะไรเลยเหรอ
โอ้โหตายหากันหมด
I know exactly where you are. Revealing area.
Yeah, catch. No charges.
Spike
ออฟแม่งมาละ
Refreshing.
down B.
โอ้โหนี่
Last player standing.
Last player standing.
โอ้ยเฮียเบอร์ ดู minimap คอปปี้
ออฟเฮเว่น
ออฟเฮเว่น smoke ไงเดียวเนี่ย smoke นี้แล้วกันนะ โอ้โหเฮียไม่มีคนล็อกอยู่ หอย
Spike down A. Spike down B.
มันแพ้เพราะมันไม่คุยกันนี่แหละ เป็น duel ก็ไม่ขอของ ไม่ แบบไม่พูดว่าจะเอาอะไรอะแต่พอตัวเองตายปุ๊บก็ พิมพ์ไม่หยุด ไม่ก็ไม่เปิด
We win to survive.
โซว่าไม่ก็ไม่ยอมเปิดเหมือนกันตัวส่งของ
Deploying drone.
ปวดจะปวด
Feeling sight.
Enemy marked.
ตัว info แต่ไม่ให้ info
Reloading.
แล้วเป็นออฟฟิศ
Blocking sight. Blocking sight.
ใครคือผู้โชคดีครับตอนนี้ เอา
You had your fun. My turn.
อ๋อนี่ไงผม
That's three.
Last player standing.
Four in the gun.
ที่ผาย
Never left.
One enemy remaining.
สไนไหมพี่
ทนายเหรอ
ใช่
เอา ไอ้เฮียเอ้ยครึ่งตอนไหนวะ
Last round before the switch.
Spend like there is no tomorrow, because there just might not be.
ไอ้เฮียมันครึ่งตอนไหนไม่รู้อ่ะไม่ได้ฟังเลย
ไม่ทันเหมือนกัน
เออ
เสียงอันนี้พี่มันดังอ่ะ <laughs> ตอนเก็บเอ็ดอ่ะ
เออใช่ตอนเก็บเอ็ดเสียงมันดัง ไอ้เจ็ดนี่เขาเป็นเฮียอะไรวะไอ้สัตว์เจ็ดแม่งกู report กันดิ ปัญญาอ่อน แทนที่จะ NT มาอิ้วอิ้วอิ้วแม่มึงดิพี่
Oi! Piss!
ไซเฟอร์
วายมีดก็ไม่โดนไอ้เหี้ย
I've got your trail. Dropping smokes.
พี่พีนะ
Target down. Critical hit.
ฮูก้าฮู ก้าบอ
Have one of these.
วันซิตี้
Reloading.
ลอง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 
One enemy remaining.
Last guy city
My ult's not ready.
เข้าไปแล้วปะ
ยังครับ ยังไม่เข้ามา
แต่ได้ยินแต่เสียงแดดใครวะ
เฮ้ยโดดแล้ว
เพียบเลย
โอ้ เอ้าแต่ว่าไม่ได้ดูขวาให้หรอก
รอเพื่อนแล้วกันกูแค่ซิตี้
Spike planted. Last player standing. One enemy remaining.
โอ้โห
พี่
แม่งเสือกเดินออกกลับมาที่เดิมอีก ด้วยเจ็ตเดียวมันเป็นเฮียอะไรวะ ดูดิแม่งบูลลี่ทุกคนเลยมึงดูดิ มันทำตัวโคตรสวัสด
Here. No peeking.
แย่ละ เดี๋ยวที่สองด้วย
โอเค
Dropping a smoke. Have one of these.
Revealing area. Found them.
That was you, pal. No peeking.
Spike planted.
One U hall
Spotted A.
Two U hall two U hall
Last player standing.
โอ้โห
One enemy remaining.
อุ้ยคม มาก
You had your fun.
เอาแม่ง ดิ
My turn.
สวยน้อง ไม่ผิดหวัง
ได้แล้ว
Dropping a smoke. Here, catch!
ตายตาย
Woo! My ult is ready.
Spike down B.
Have a kit.
One enemy remaining.
Spike spotted.
You made a mess of yourself.
ได้ไหม
ฆ่าได้พอดี
Spike planted.
Can you flash it?
Cutting their vision. Cutting their vision.
Back like I never left.
One enemy remaining.
โอ้ยสวย
ติดแถบตัว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เข้าละ
Here, catch.
สองปะมีอีกตัวมีอีกตัว
I know exactly.
อยู่ฮออยู่ฮออยู่ฮอ
Still in sight.
Cypher อยู่ฮอ Two อยู่ฮอ
Camera taken
One enemy remaining.
Last one อยู่ฮออุ้ยเหี้ยคม TP
Blocking sight.
มาแล้ว
Last one down.
โดนได้ยังไงวะ
อะไรวะนะ
I have one of these. No peeking.
โอ้ยลูกสองโอเค
TP มันมาแค่ป่วนอย่างเดียวยอนเอา
Spike planted.
That's a kill.
เป็นไงบ้างโซนนี้
Last player standing.
เฮ้ยเฮียยิงไม่โดน
Team A.
เว้ยเอ้ยกว่าจะยิงว่าวกูก็ว่าวเลย
Have one of these.
เข้าแน่ มันเข้าแน่รอยิงละโดด
Reloading.
โดดไปละเอ้าไอ้เฮียมันโดดผิดมันโดดผิด
ทูบี
Enemy spotted A.
มีเดียออนอีกตัวหนึงอะ
แอบ
เอามันหลักรอเลยวะเข้าใช้ไปแล้ว
No peeking.
Reloading.
Not ready yet.
TP มาครบแล้วมา smoke หมด
Spike planted.
Drop in a smoke.
Still in sight.
ไปสู้มันตายตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
ไปไปไปเมียนตีเมียนตีเมียนตี
Last player standing.
Back like I never left.
เฮ้ย เอาลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายยังไงก็ตายเฮ้ย
Last player standing.
มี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 
No peeking.
No peeking แล้วมันก็แฟด
Careful.
ไงโดดไหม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 ครับโดดไหมครับไม่มีคนดู shower ครับ
I've got your trail.
กูตายแบบไม่ต้องสงสัย
โอ้ย เกือบโดนโซว่า
Adios. My ult.
ไม่เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ห้องน้ำสองตัว
โบชาว แค่ยูฮอแค่ยูฮอซัว
โอ้ย
Spike planted.
มันตีตรงแล้วจัง
I shot somebody.
ว่าแล้วมันต้องมาคิวเพื่อน สวย one more one more one more
Here, cat.
เดี๋ยวดูห้อง เฮ้ย close close อยู่ห้อง
One enemy remaining.
วันอยู่ห้องอยู่ห้อง
Refreshing.
คน
Thanks.
แน่มีให้ด้วย มีให้ด้วยเฮียนี่
Fancy vacuum deactivated.
กลายเป็นคนดีเฉย
เออ เป็นคนดีซะงั้น A again A again
Dropping smoke. Have one of these.
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโอเค
I know exactly where you are.
Spike planted.
One you hall one you hall one you hall มาเดี๋ยวพี่เปิดก่อน จะตายแล้วนะ 5 second I have smoke โฮปมันมีอันตี ว่ะ
Not ready yet. Reloading.
สโมกละ
No peeking.
Cutting their vision. Enemy spotted A. Last player standing.
My ult is ready.
GG
Attackers win.
แย่แล้วเพื่อนไม่เช็ค
เอ้าเฮียลืมด่ามัวแต่บิดมืออยู่โอ้ยิง14มาอิ้วอิ้วอิ้วยิงไป32อิ้ว
รู้ทั้งรู้ว่ามีทำไมเพื่อนไม่เช็คนะ มุมกล่อง
รู้อิ้วเฮียอะไร